พอออกจากคุกมาอยู่ในวัย 58 ปีนี้ 59 ก็เป็นวัยแก่แล้ว ก็เลยมีปัญหาชีวิต ช่วง 8 ปีมันตัดโอกาส ชีวิตไป ชีวิตครอบครัวก็พังทลาย อาชีพการงานการเงิน อันนี้ก็สูญเสียใช่ไหม นั้นออกมาเหมือนต้องตั้งต้นใหม่ แต่การตั้งต้นเมื่ออายุ 58 ย่าง 60 เป็นไปไม่ได้เลย ครั้งแรกเนี่ยคุณโดนทั้งในแง่กฎหมายแล้วก็โดนทั้งสังคม ครอบครัวก็อาจจะต้องได้รับผลกระทบใช่ไหมอาชีพการงาน ก็ ถึงขั้นขอเปลี่ยนนามสกุลนะ อันที่สองเนี่ย ก็เป็นปัญหา ที่ถูกเลือกปฏิบัติ ถูกตะคอกใส่ หรืออาจจะถูกบังคับให้ไปทำงานหนัก ถูก จัดห้อง ที่ต้องเยี่ยมโดยมีการบันทึก เสียง แอบฟัง ตลอดเวลานะ ไม่สามารถ เขียนเอกสาร อ่านหนังสือพิมพ์ได้ อย่างเงี้ย พยายามประกันอยู่ 2-3 ปี ด้วยเหตุผลสารพัดชนิด ไม่สำเร็จ แม้ว่าครอบครัวจะเอาทรัพย์สินทั้งหมด มีมูลค่าถึง5 ล้านนะ ทั้งที่ดินทั้งบ้านเรือนรถยนต์ทั้งหมดเลย เพื่อจะไปวางว่าสมมติว่า ทางนี้จะหลบหนี จะทำให้พังไปทั้งระบบของครอบครัว ญาติพี่น้องก็จะเจ๊งไปด้วย น่าจะเป็นหลักประกันที่เชื่อถือได้ไม่หลบหนีก็ไม่ให้ พูดยังไงก็ไม่ให้ว่าอ้างเรื่องสิทธิ์ก็ไม่ให้ นะ ว่าเป็นสิทธิในการต่อสู้คดีสิทธิในการประกันตัวไม่ให้16 ครั้ง การไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจแล้วว่าศาลคิดยังไงกับคดีนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ เห็นถึงความอยุติธรรมก็พยายามต่อสู้ขอให้แก้ไขกฎหมายนะ เพื่อให้มีหลักประกัน ของคนที่จะต่อสู้คดีในอนาคตด้วย ตัวกฎหมายนี่เป็น กฎหมายที่ล้าหลัง เราพูดถึงสถาบันกษัตริย์ต้องพูดถึงในแง่ที่เขาเป็นองค์กรหนึ่งในรัฐธรรมนูญ เหมือนเรามีครม.มีสภา มีตุลาการโดยธรรมชาติขององค์กรทางการเมือง ไม่ว่าคุณจะทำหน้าที่เป็นประมุขหรือทำหน้าที่อะไร คุณเป็นองค์กรสาธารณะ ที่เกี่ยวข้องกับเงินภาษีอากรของประชาชน เพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถอยู่เหนือ การติชม การวิพากษ์วิจารณ์ การแสดงความคิดเห็นของสาธารณะได้ การไปจำกัดหรือห้ามสาธารณะพูดถึงเลยนะ อันนี้ผิดธรรมชาติ เพราะฉะนั้น สำคัญมาก ที่จะให้มีเสรีภาพและเราจะค้นพบความจริง กลุ่มคนเหล่านี้เขาเติบโตขึ้นมาแล้วก็ค้นพบความจริง เป็นข้อเรียกร้อง10ข้อ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สถานภาพของสถาบันกษัตริย์ บทบาทอำนาจหน้าที่ความสัมพันธ์ระหว่าง ประมุขของรัฐกับรัฐบาล กับประชาชน เป็นเรื่องที่จะต้องพูดถึง อย่างแยกไม่ได้ ต้องไป ดูข้อเรียกร้องนักศึกษา แล้วฟังอย่างมีสติ ฟังด้วย ความที่ไม่มีอคติ แล้วคุณจะรู้ว่า นักศึกษาเหล่านี้เขามีความปรารถนาดีต่อสถาบันกษัตริย์ ต่อบ้านเมือง คือรุ่นหนึ่งเนี่ยมันก็ต่อสู้ไปแล้วเนี่ยมันก็ชราภาพใช่ไหม ผมออกมาจากคุกนี่ก็ไปงานศพเกือบทุกเดือน หมายว่าคนรุ่นเดียวกันก็เริ่มเสียชีวิตอะไรพวกนี้ แต่ภารกิจเจตนารมณ์ มันไม่หายไป นะมันส่งผ่านไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนกัน แล้วอยู่ดีๆมันก็มาเชื่อมกัน นะ ก็ถือว่าคนรุ่นปัจจุบันนี้ก็กำลังต่อสู้เพื่อเสรีภาพ พลดรภาพ แล้วก็เสมอภาค ต้องการเห็นความเท่าเทียมในสังคม อันนี้ก็จะทำให้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีความก้าวหน้ากว่าเดิม